สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวสุนิสาโพโช
Remember the day that I lost it all. I remember that day with a tear in my eye. Remember that day like it was only mine. A tragedy tapped on my shoulder and said hello.
สวัสดีครับ ผมนายชนชายดีนอก
And it took my soul like you, nothing's forever.
ผู้เข้าแข่งขันฝ่ายเสนอ
Like you, some things just die.
ดิฉันขอเชิญฝ่ายเสนอแปรยติ ค่ะ
Like you, I
สวัสดีท่านคณะกรรมการและผู้ฟัง และสวัสดีไปยังฝ่ายค้านด้วยนะคะ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอแปลคำว่าดีกว่านะคะ ดีกว่านะคะเป็นไปในทางที่ต้องการ น่าปรารถนา น่าพึงพอใจมากกว่าอีกสิ่งหนึ่ง ดิฉันนะคะคิดว่าอยู่เป็นโสดดีกว่าแต่งงาน โสดนะคะ แปลว่าโดดเดี่ยว ไม่มีคู่ ยังไม่มีสามีหรือภรรยา นิยามคำว่าโสดสำหรับฉันคืออะไร การเป็นอิสระจากความรักที่แสนจะน่าเบื่อ การที่เราโสดไม่ได้หมายความว่าเราต้อง
ค่ะก็ไม่ใช่ใครจะอยู่ด้วยกันตลอดไปหรอกค่ะ ทุกความสัมพันธ์ก็ต้องมีวันจากกันไปก่อนค่ะ ค่ะ การอยู่เป็นโสดไม่ใช่ความเหงานะคะ แต่คือการหาความสุขเป็นของตัวเองค่ะ ก็ผัวค่ะ ขอบคุณค่ะ
สิ่งนั้นย่อมมีทุกข์นะครับ เพราะการรักใครสักคนเราจะยึดติดในที่อำเภอครับ การจดทะเบียนคืออะไร คือข้อผูกมัดข้อยึดติด เวลาเราเลิกกันไปเนี่ย เราไม่ได้ไปทางใครทางมันแบ่งครึ่งแบ่งครึ่งไปเลยนะครับ เราต้องดูทนายหาทนาย ซึ่งคุณคิดว่ามันยุ่งยากกว่าหรือครับ ทรัพย์สินที่เราหามาด้วยกันนะครับ สุดท้ายก็ต้องแบ่งออกจากกันหายไป อ่ะแล้วข้อสุดท้ายนะครับ ผมอยากบอกว่าอยู่คนเดียวอาจจะเหงาเป็นบางเวลา แต่เรื่องแต่งงานกี่คนเนี่ยเหงาไปทั้งชีวิต อยากสะกิดใครก็ไม่ได้นะครับ ขอบคุณครับ
ซึมเศร้าน้อยกว่า การตายน้อยกว่าวัยอันควรของคนที่โสดมากกว่าถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะว่าคนที่มีคู่ชีวิตนะคะ จะมีคนคอยรับฟังค่ะฟังอารมณ์แล้วก็ลดภาวะความเครียดได้ด้วยค่ะ ส่วนด้านเศรษฐกิจนะคะ จากที่ฝ่ายเสนอได้เสนอว่ามีลูกเนี่ยสามารถลดหย่อนภาษีได้ ห้าหมื่น บาท ดิฉันขอแปลว่าเอ่อมีลูกหนึ่งคนสามารถลดหย่อนได้ สามหมื่น บาท เอ่อส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายในการมีลูกเนี่ยไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าสามีดิฉันรวยค่ะ แล้วก็ ส่วนเรื่องความสวยความงามที่อย่างเมื่อหญิงฝ่าย จะหนีไปเพราะว่าอยู่เป็นโสดเนี่ยเราสามารถไปเสริมสวยเสริมความงามได้ นะคะ แต่ว่าถ้าเรามีคู่แต่งงานเนี่ยเราก็จะมีคนสนับสนุนในความสวยความงามเพิ่มขึ้นอีก ส่วนการมีลูกนะคะไม่ใช่การเพิ่มภาระค่ะ แต่เป็นมีลูกเนี่ยเป็นคนที่เกิดมาให้เรามี แล้วก็คนที่บอกว่า อ่าเราเรียนรู้อดีตมันอาจจะบิดเบือนในปัจจุบันเราไงเราจะบอกว่าปัจจุบัน